คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขชุด สอง ตัวบน สิบหก ประตู สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ามาแล้ว สิบ งวดติดต่อกัน สำหรับคลิปนี้จะแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกจะเป็นเลขเด่นปักหลักสิบบน เข้ามาแล้ว สิบ งวดติดต่อกัน ส่วนที่สองจะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบน เข้ามาแล้ว สิบ งวดติดต่อกันเช่นเดียวกัน ส่วนที่สามจะจับเลขเด่นปักหลักสิบบน เข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยบน ก็จะทำให้เราได้เลขชุด สอง ตัวบน สิบหก ประตู เข้ามาแล้ว สิบ งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเลขเด่นปักหลักสิบบน เข้ามาแล้ว สิบ งวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่สอง บวกด้วยแถวที่สิบห้า บวกด้วยแถวที่สิบหก และบวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด สองครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสาม ก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบบนตัวที่หนึ่ง บวกด้วยสี่ ก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบบนตัวที่สอง บวกด้วยแปด ก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบบนตัวที่สาม บวกด้วยเก้า ก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบบนตัวที่สี่ มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากจากงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า บวก ศูนย์ เป็น ห้า ห้า บวก เก้า เป็น สิบสี่ สิบสี่ บวก เจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวก เจ็ด เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวก สาม เป็น สามสิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่น หนึ่ง ยี่สิบแปด บวก สี่ เป็น สามสิบสอง ก็จะได้เลขเด่น สอง ยี่สิบแปด บวก แปด เป็น สามสิบหก ก็จะได้เลขเด่น หก ยี่สิบแปด บวก เก้า เป็น สามสิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่น เจ็ด เลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออก สองหก ก็เข้าเลข สอง เข้าปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวบนสี่หนึ่ง ก็เข้าเลขสี่ เข้าปักหลักสิบบนเป็นงวดที่สิบติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักสิบบน งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ บวก เก้า เป็น เก้า เก้า บวก หก เป็น สิบห้า สิบห้า บวก สอง เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวก สอง เป็น สิบเก้า สิบเก้า บวก สาม เป็น ยี่สิบสอง ก็จะได้เลขเด่น สอง สิบเก้า บวก สี่ เป็น ยี่สิบสาม ก็จะได้เลขเด่น สาม สิบเก้า บวก แปด เป็น ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่น เจ็ด สิบเก้า บวก เก้า เป็น ยี่สิบแปด ก็จะได้เลขเด่น แปด ต่อไปเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนเข้ามาแล้วสิบงวดติดต่อกันสำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่หนึ่งบวกด้วยแถวที่สิบสามบวกด้วยแถวที่สิบห้าบวกด้วยแถวที่สิบเจ็ดและบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่หนึ่ง บวกด้วยสอง ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่สอง บวกด้วยหก ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่สาม บวกด้วยเก้า ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่สี่ มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ยี่สิบเจ็ดบวกหกเป็นสามสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก เลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกสองหก ก็เข้าเลขหกเข้า ปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวบนสี่หนึ่ง ก็เข้าเลขหนึ่ง เข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่สิบติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ยี่สิบหกบวกสองเป็นยี่สิบแปด ก็จะได้เลขเด่นแปด ยี่สิบหกบวกหกเป็นสามสิบสอง ก็จะได้เลขเด่นสอง ยี่สิบหกบวกเก้าเป็นสามสิบห้า ก็จะได้เลขเด่นห้า ต่อไปผมจะจับเลขเด่นปักหลักสิบบนที่ได้จากส่วนแรก เข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยบนที่ได้มาจากส่วนที่สอง ก็จะทำให้เราได้เลขชุดสองตัวบนสิบหกประตูมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งสองสอง ตัวที่สองสองห้า ตัวที่สามสองเจ็ด ตัวที่สี่สองแปด ตัวที่ห้าสามสอง ตัวที่หกสามห้า ตัวที่เจ็ดสามเจ็ด ตัวที่แปดสามแปด ตัวที่เก้าเจ็ดสอง ตัวที่สิบเจ็ดห้า ตัวที่สิบเอ็ดเจ็ดเจ็ด ตัวที่สิบสองเจ็ดแปด ตัวที่สิบสามแปดสอง ตัวที่สิบสี่แปดห้า ตัวที่สิบห้าแปดเจ็ด ตัวที่สิบหกแปดแปด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขชุดสองตัวบน ยี่สิบห้า ประตู ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ